สวดพระคาถาเทวดาให้โชค ว่านะโมพร้อมกันสามจบ ทานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สวดพระคา